สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่อง Me nam Channel ก็มีสาระดีๆนำมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับผลการวัดจำนวนก้าวและผลการออกกำลังกายของผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 65 ปีเป็นเวลา 10 ปีค่ะ ต่อวันเนี่ยคนที่เดินได้ 4,000 ก้าวนะคะ จะไม่มีโรคซึมเศร้าค่ะ และ 5,000 ก้าวคนที่เดินเนี่ยสามารถป้องกันภาวะสมองเสื่อม โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ ถ้าคุณเดิน 7,000 ก้าวคนที่เดินสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนและมะเร็งได้ คนที่เดิน 8,000 ขึ้นไป คือคนที่ป้องกันความดันโลหิตสูงและเบาหวานได้ค่ะ 19,000 ขึ้นไปคือคนที่เดินแล้วสามารถป้องกันโรคเมตาบอลิซึมได้ตามผลการสำรวจค่ะ การเดินเนี่ยช่วยกระตุ้นสมองนะคะ การเดินเอาชนะการหลงลืมได้ การเดินช่วยเพิ่มแรงจูงใจ การเดินช่วยเพิ่มรสชาติของข้าว การเดินคือยารักษาโรคอ้วนค่ะ การเดินเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรักษาการปวดหลังได้ด้วย การเดินยังรักษาความดันโลหิตสูง การเดินคือยารักษาการสูบบุหรี่ คนที่เดินจะทำให้สมองเนี่ยกระปรี้กระเปร่าค่ะ เมื่อความเครียดก่อตัวให้ออกไปเดินเล่น แต่ถ้าคุณหมดความมั่นใจก็แค่เดินค่ะ ถ้าร่างกายของคุณเหนื่อยให้เดินก่อน แต่หากคุณรู้สึกหดหู่ใจก็เพียงแค่ให้เดิน หากปัญหาของคุณกัดกินหางของคุณให้เดินจากไป เมื่อคุณโกรธให้เดินออกมา วันหนึ่งที่พัวพันกับความสัมพันธ์ของมนุษย์ก็แค่เดิน ในวันที่ไม่มีอะไร